ครูจะให้น้องเมย์นะครับถอยหลังเทียบฟุตบาททางเท้าระหว่างรถเก๋งคันสีขาวกับรถกระบะคันสีเทานะโอเคครับเข้าเกียร์หนึ่งครับ ไฟฉุกเฉินเปิดแล้วนะเปิดไฟฉุกเฉินเพื่ออะไรรู้ไหมเพื่อที่จะให้คันหลังถ้าเขามาให้เขารู้ว่าเราจะทำการจอดรถเทียบฟุตบาททางด้านซ้าย
ค่ะ เลือก ค่ะ
เขาจะได้ไม่ขึ้นมาขวางเราเขาจะได้ไม่นำหน้ารถ มาแย่งที่ของเรานะโอเคครับปล่อยเบรกก่อนแล้วปล่อยคลัตช์ครับ
ค่ะ
ให้ข้างรถทางด้านซ้ายห่างจากรถคันสีขาวประมาณเมตรหนึ่งนะ
ค่ะ
และเราก็ขับรถให้หน้ารถเราเลย
อืมค่ะ
ท้ายรถคันสีขาวขึ้นไปก่อนนะครับ โอเคเหยียบคลัตช์ให้สุดครับแล้วเหยียบเบรกเบาๆหยุดเบรกเบาๆนิ่มๆโอเคหยุดแล้วนะเข้าเกียร์ถอยหลังครับ
ค่ะ
แล้วก็หันตัวไปมองนะครับเบรกไม่กดนะ
ค่ะ
ปล่อยคลัตช์เบาๆหันตัวไปมองให้ท้ายรถของเราอยู่ตรงกับอะไร
กับหน้ารถคันสีขาว
หน้ารถของคันสีขาวถูกต้อง ได้แล้วนะ
ค่ะ
หยุดปุ๊บแล้วก็ หมุนพวงมาลัยไปทางด้าน
ซ้าย
ทำไมแป๊บหนึ่งครับน้องเมย์ทำไมเราต้องหมุนซ้ายเพราะช่องว่างที่เราจะถอยจอดอยู่ด้านซ้ายใจเราอยากให้รถเราไปทางด้านไหน
ค่ะ มันจะ มันอยู่ด้านซ้าย ค่ะ ก็หมุนด้าน
หมุนพวงมาลัยไปด้านนั้นถูกต้องครับหมุนซ้ายให้สุดเลยค่อยๆหมุนนะอย่าไปหมุนเร็วหมุนแรงกระแทกพวงมาลัยนะค่อยๆหมุนไปให้สุดโอเค
ค่ะ
และมองกระจกมองข้างด้านขวามีใครแซงขวาขึ้นมาไหม
ไม่มีค่ะ
ฝั่งตรงข้ามไม่มีใครสวนมานะโอเคครับปล่อยเบรกครับน้องเมย์
ไม่มีไม่มี
แล้วก็ปล่อยคลัตช์ออกมาอย่างช้าๆนะให้ท้ายรถด้านขวา ตรงกับอะไร
ไฟ
ไฟ
ไฟหน้า
หน้าด้านซ้ายด้านในของรถกระบะ
ในสุดท้ายสุด ค่ะ
อีกนิดนึง
โอเค
หยุดปุ๊บเมื่อกี้เราหมุนพวงมาลัยไปทางด้าน
ด้านซ้ายค่ะ
ซ้าย รถหยุดแล้วนะ
ค่ะ
หมุนขวาคืนกลับให้ล้อตรงให้โลโก้หงายขึ้นมา2ครั้งนับ 1นับ2หรือจะให้ด้านบนที่กว้างๆหงายขึ้นมา2ครั้งก็ได้เหมือนกันนะโอเคได้แล้วนะ
มือขวา หนึ่ง ค่ะ ค่ะ
หยุดรถแล้วใช่ไหม
ค่ะแล้วก็
เบรกไม่กดนะ
ค่ะ
โอเคเหยียบคลัตช์ให้สุดครับ เบรกไม่กดนะโอเคปล่อยรถไหลช้าๆนะครับเราจะต้องปรับกระจก
ค่ะ
มองข้างด้านซ้ายต่ำลงด้วยนะเพื่อจะได้เห็นฟุตบาทได้ชัดเจนนะโอเคปล่อยรถไหลช้าๆครับ
ค่ะ ค่ะ
รถเราจะถอยแบบทะแยงลงไปประมาณ45องศานะ
ค่ะ
ให้
ด้ามจับ
ด้ามจับประตูตรงกับ ฟุตบาท ถอยได้อีกครับ อีกนิดนึง ได้ไหม
ได้
ได้แล้วหยุดนะ
ค่ะ
โอเคนะได้ตำแหน่งแล้วใช่ไหม
ค่ะ
หมุนพวงมาลัยไปทางด้าน
อืมขวา
ขวาให้สุด ค่อยๆหมุนนะค่อยๆหมุนให้สุดเลย โอเคครับแล้วก็ปล่อยเบรกครับ มองหน้ารถนะจะปัดไปชนหน้ารถเข้าไม้มองฟุตบาทด้วยแล้วก็ มองกล้องมองหลังด้วยหันไปมองรถข้างหลังด้วยมองประกอบกันให้หมดเลยนะ
ค่ะ
ปล่อยรถไหลครับ ได้อีกนะ
ได้
ได้อีกครับได้อีก
ได้
อีกครับอีก ได้ครับได้อีก สมมติไม่ได้แล้ว
ค่ะ
โอเคนะเข้าเกียร์หนึ่งเหยียบท้ายสุดเข้าเกียร์หนึ่ง ถ้าเรามองจาก หน้ารถเอียงด้านไหน
เอียงขวา
ขวา
ค่ะ
นะครับ แล้วก็เมื่อกี้เราหมุนภายในไปทางด้านขวาสุดใช่ไหม
ขวาค่ะ
หน้ารถเอียงขวานะหมุนซ้ายให้สุดเลยจากขวาสุดหมุนซ้ายให้สุดเลยตอนหมุนไม่ต้องไปนับรอบนะหมุนไปเรื่อยๆค่อยๆหมุนนะอย่าไปกระแทกพวงมาลัยแรง
ค่ะ
ทำให้ระบบบังคับเลี้ยวระบบพวงมาลัยเสียหายเร็วนะค่อยๆหมุนดีมากครับค่อยๆหมุนให้สุดโอเคนะแล้วก็ปล่อยเบรกครับ ปล่อยครับเบาๆ โอเคอีกนิดนึง อีก โอเครถตรงดีแล้วนะ
ค่ะ
นี่รถตรงดีแล้วชิดฟุตบาทดีแล้วนะครับเมื่อกี้เราหมุนอะไรซ้ายสุด
ซ้าย
ถ้าหมุนซ้ายสุดเวลาคืนกลับให้ล้อตรง ต้องหมุนทางด้านขวาให้โลโก้หงายขึ้นมา2ครั้งนับ1
ขวา ค่ะ นับสอง
นับ 2โอเค ครับก็เข้าเกียร์ว่างก่อนนะครับเดี๋ยวเช็คกันดูนิดนึงก่อนรถไม่ได้อยู่ตรงกลางถอยหลังอีกนิดนึงดีกว่าให้รถอยู่ตรงกลางสวยๆว่างขวาสุดลงโอเคปล่อยเบรกแล้วปล่อยครับ ให้รถอยู่ตรงกลางระหว่างคันหน้ากับคันหลังนะจะได้ จอดแบบสวยๆอีกนิดนึง อ๋อโอเคครับเข้าเกียร์ว่างก่อน แล้วก็ดึงเบรกมือ โอเคปล่อยคลัตช์ปล่อยเบรกได้ โอเคครับนี่ก็ถือว่าถอยหลังเข้าซองนะแต่ว่าไม่ได้ถอยหลังได้ในครั้งเดียวนะเพราะช่องจะแคบบวกกับรถคันนี้เป็นรถอะไรด้วย
รถคันกระบะ
กระบะ แต่ถ้ารถคันนี้เป็นรถเก๋งอาจจะถอยได้เลยในครั้งเดียวก็ได้เนาะ
ค่ะ
ตอนนี้เราจะขับออกถ้าเห็นว่าเราหมุนทางขวาออกไปไม่ได้ทำไงครับ
ถอย
ถอยหลังตั้งหลัก โอเคแล้วลดเบรกมือลงด้วย มองกระจกมองข้างด้านขวากระจกมองข้างด้านซ้ายหันไปมองด้วยนะครับแล้วก็ดูจากกล้องด้วยถอยได้นิดนึงไหมอีกนิดนึงอีกนิดเดียวนะไม่เยอะนะ
นิดนึง ค่ะ
พอโอเคแล้วทำไงต่อ เข้าเกียร์หนึ่งแล้วก็หมุนขวาให้สุด แล้วก็เปิดไฟเลี้ยวขวามองขวามีใครไหม
ไม่มี
ปล่อยเบรกปล่อยครับ ออกได้เลยไหมในครั้งเดียว
ได้
ได้ไหม
ได้
ได้นะ โอเคช้าๆโอเคหมุนซ้ายเยอะๆมองกระจกด้วยนะครับมีใครมาจากข้างหลังไหมต้องดูด้วยนะ
ไม่มี
โอเคขึ้นกลับ โอเคครับ